เมื่อให้นักสนุกเกอร์มาจัดอันดับ ห้า แชมป์โลกที่ยอดเยี่ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Crucible มาดูกันว่า ห้า อันดับในใจของแต่ละคนจะมีใครกันบ้าง
เออมาร์คถ้าวันนี้แชมป์โลกแต่ละคนน่ะอยู่ในช่วงที่พีคที่สุดเออห้าอันดับนักสนุกเกอร์ในใจของคุณน่ะจะมีใครบ้าง เออผมเลือกรอนนี่ ฮิกกิน เฮนรี่ และอาจจะสตีฟเดวิดและมาร์คเซลบี้อันดับ ห้า จัดอันดับเหรอ อันดับหนึ่งผมเลือกรอนนี่และเฮนรี่เอ่อและเรเรดอนเอ่อสตีฟเดวิดและจอห์นฮิกกินรอนดี้ จอห์น มาร์ค วิลเลียม สตีเฟน เฮนรี่ และสตีฟ เดวิด เออผมคิดว่ารอนดี้คืออันดับหนึ่งสำหรับผม เขาอาจจะเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุด อันดับสองเฮนรี่ และจอห์นฮิกกินน่าจะเป็นอันดับที่ สาม แล้วก็มาร์ควิลเลียมสี่มาร์คเซลบี้ห้าผมเลือกรอนดี้อันดับหนึ่งนะ ผมไม่ค่อยได้เล่นกับสตีเฟนเฮนรี่มากนัก เพราะงั้นอันดับสองผมให้จอห์นฮิกกินนะ เพียงเพราะว่าผมได้สัมผัสมาแล้วว่าเขาเป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งขนาดไหนน่ะ ผมเลือกสตีเฟนเฮนรี่อันดับที่ สาม มาร์คเซลบี้อันดับที่ สี่ และอันดับที่ ห้า คือมาร์ควิลเลียม
แล้ว ห้า อันดับนักสนุกเกอร์ในใจของเพื่อนๆล่ะครับ มีใครกันบ้าง หรือคิดยังไงกับการจัดอันดับครั้งนี้ ลองมาแชร์กันในคอมเมนต์สิครับ